สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเทคนิคการแพทย์นพดลพันพานิชนะครับ ผู้อำนวยการหลักสูตรบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต ครับ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับ
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณภาพรธัญญาผู้อำนวยการหลักสูตรสาขาวิชาหลักสูตรและการสอน แห่งมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมดรบุญมากกันหาสายนะครับ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับ
ตรงนี้ก็เป็น เครื่องมือที่ดีนะครับสำหรับอาจารย์ในการที่จะ ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆนะครับให้กับนิสิตนะครับโดยที่นิสิตเนี่ยสามารถจะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเป็นแท็บเล็ตเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็น พี ซี นะครับอะไรก็ได้นะครับที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้สัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับก็สามารถที่จะเรียนเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
ตอบสนองในส่วนของการที่เราจะก้าวไปสู่ก้าวแล้วก็เป็นการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการศึกษาทางไกลตรงนี้นะครับ
ถ้าเราใช้ระบบออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆนะคะตอบโจทย์ในเรื่องของเอ่อวิกฤตของทั่วโลกในตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิสิตเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียนในระบบออนไลน์ได้